สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง 789 Channel พา Channel นะครับ วันนี้พามาพบกับสูตรของหุ้นนิเคอิเช้าบวกปลายประจำวันที่ 25 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ให้เป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ เข้ากลุ่มรับเลขตัวเดียวของหุ้นนิเคอิฟันตัวเดียวเม็ดเดียว และหวยฮานอยลาวพัฒนาที่ไม่ได้วางไว้ในช่อง YouTube และก็รวมไปถึงหวย VIP หวยวีซ่าหวยอะไรต่างๆนะครับ ที่ไม่ได้วางในช่อง YouTube ให้แอดไลน์ไปขอเป็นเพื่อน และก็ขอเข้าร่วมกลุ่มได้ตาม ID ได้ด้านบนนี้นะครับ ไปดูผลของวันที่ 22 สิงหากันนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าปังทั้งเช้าทั้งบ่ายกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะรอบบ่ายนี้ปังมาก ไปดูกันครับว่าปังอย่างไร เช้านะครับออก 509 92 ส่วนบ่ายนะครับออก 32912 ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 22 สิงหานะครับ แอดให้นะครับ 1 กับ 2 สรุปเลยนะครับว่ามาทั้ง 2 เลขนะครับ 1 นะฮะ มาบ่ายครับ 2 มาเช้าบ่ายกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ตัวที่เจาะแต่มี 92 มี 12 หรือเปล่า 1229 ออกตัวเดียวกันเด้อ <laughs> นะครับ เจาะแตกบ่ายนะครับ 12 นะครับ ตอนเช้านะครับก็มานี่ 92 เราก็ได้ไป 1 รอบ ตอนบ่ายมาเลขกลับกันนะครับ 29 ฮะ 12 เจาะแตกด้วยนะครับ ตอนเช้าเนี่ยมา 2 นะครับ ก็ได้ไป 1 เด้ง ตอนบ่ายเนี่ยมา 2912 ได้ 2 2 เด้งนะครับ รูดวิ่งนะฮะ แล้วก็รัวไปถึง 1 อีก 1 เด้งรูดวิ่ง แล้วก็เจาะอีก 1 เด้ง 1 2 ถ้าใครเล่นตามสเต็ปอย่างนี้นะครับ ได้แน่นอนนะครับ ไม่รู้กี่เด้งเลยนับกันเนาะนะครับก็ยินดีกับคนที่ได้ด้วยนะครับ มาดูเลขเด่นประจำวันนี้กันนะครับ เด่นวันนี้ได้แก่ 5 และ 9 นะครับ เจาะ 2 ตัวครับ 52 55 58 51 92 95 98 91 ครับ เราก็เน้นไปที่ 91 กับ 58 ครับ เจาะ 3 ตัว 391 658 495 052 เข้ากลุ่ม ID Line ครับ เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับ ตามนี้เลย มาสรุปแนวทางวันนี้นะครับ กับหุ้นนิเคอิเช้าบ่าย เด่น 5 กับ 9 นะครับ เน้น 2 ตัว 2 เมตร 9158 3 ตัวเม็ดเดียว 391 ครับ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ